วัสดีทุกท่าน วันนี้เราอยู่ในเกมขอน้ำสักแก้วได้ไหม ไปเริ่มเกมกันเลย เกมมันดูเหมือนจะให้เราไปหยิบน้ำแหละ ดูจากชื่อเกมแล้ว
Daddy, can I have a glass of water?
อ่ะ มีพูดละ
Sure thing, sweetheart.
พ่อขอน้ำสักแก้วได้ไหม ได้เลยที่รัก ว่าแต่มันเล่นยังไงวะ โอ้โอเค เดินเร็วมากเลย ไม่เปิดสวิตช์ไฟในบ้านวะ บ้านแม่งบรรยากาศสุดยอดไปเลย เมื่อกี้ได้ยินเสียงไหม เหมือนเสียงอะไรสักอย่างปิดเอง แสงสีเขียวจะนำทางเรา ห้องน้ำ ดูเก่าจัง บ้านหลังเบ้อเริ่มเลย เปิดไม่ได้ ยังไม่เห็นแสงสีเขียวเลยเพื่อน เอาเป็นว่าจะพยายามหันหน้าช้าๆแล้วกัน เพราะเกมน่าจะมึนหัวน่าดูเลย โอ้โอ้สวัสดี มีแก้ว มีน้ำ ต่างชาติเขาดื่มน้ำกันแบบนี้แหละเนาะ เชี่ยแค่น้ำแก้วเดียวมึงเติมนานจังวะ ไม่เปิดสูตรวะ What the fuck เหมือนมีเสียงใครเดินกับเราเลยเมื่อกี้ ว่าแต่ห้องเราลูกสาวเราอยู่ไหนวะ นี่เหรอ ไม่ นี่ห้องเราที่เราออกมาตอนแรก งั้นถ้าให้กูคิด เสียงตะโกนมันไม่น่าตะโกนข้ามได้ขนาดนั้น ไม่ใช่บ้านนี้ ดับตรงหน้ากูเลยขอบคุณ โอ้ ลูกสาวอยู่นี่ สวัสดีตัวเล็ก ตุ๊กตาแม่งอัปมงคลมากเลยโห แต่ดูห้องเด็กดิ มันคือห้องเด็กในฝันเลยเนี่ย แบบเป็นห้องของตัวเองไปเลยอะ ดีจริงๆ อะไรเนี่ย Andrew Toxic Toxic Player
Thanks, Dad.
You're welcome.
<laughs> ขอบคุณพ่อ ยินดีต้อนรับ
Can you shut off my light too?
Sure thing.
<laughs> โอเค ขอให้เราปิดไฟให้ อ่ะ เรียบร้อย ปะ
Wait a minute. I don't have a daughter.
Daddy?
What the fuck แป๊บหนึ่งนะ เมื่อกี้มันบอกว่าเราไม่มีลูกสาว แต่มึงมีห้องเด็ก นี่อะไรเนี่ย เอาเป็นว่า โอเค ดูจากเมื่อตะกี้ ดูเหมือนว่าเกมมันจะสั้นไปหน่อย เอาเข้าจริงแม่งจบใน2นาที โคตรสุดเลย โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกม The Lost Fear ความกลัวที่ถูกลืมเหรอ เหมือนจะใช้คำว่าหลงมากกว่ามั้ง หลงในความกลัว ดูดิ ผีหน้าจอแม่งโคตรน่ากลัวเลย <laughs> กด E และหรือเมาส์คลิกซ้ายเพื่อ interact โอเค ระวังรอบ อะไรวะ มันบอกให้ระวังรอบๆตัวมันคอยมองอยู่ นี่คือผีที่จะต้องเจอเหรอ ถ้ามันบอกผีแบบนี้มันก็ไม่น่ากลัวดิ ใช่ มันจะไม่น่ากลัวเลยถ้ามันบอกผีเราตั้งแต่ต้นเกม มันควรจะเก็บเอาไว้เนียนๆมากกว่า จริงไหมล่ะ ถ้าลองคิดดู ทั้งหมดนี้มันจริงไหม มันเป็นไปไม่ได้ It can be ฉันคิดว่าฉันตื่น แต่ นี่ไม่ใช่ห้องของฉัน โอ้ ตัวเราเหมือนจะตาผ้าๆนะ ใส่แว่นไหมเพื่อน เฮ้ๆโอ้ เราวิ่งได้ด้วย วิ่งไล่เหรอ ไม่เอานะ เกมมันไม่น่าใช่แบบนั้นนี่ โอ้ หัวมุม บอกเลยว่ากูไม่กลัว กูแค่ตกใจ ใช้ตัว E ห้องเดิมนี่ ปิดประตูไม่ได้ด้วย ขอบคุณ แปลกดีว่ะ อยู่ไหนกันจ๊ะ มันคงไม่โผล่มาตรงมุมใช่ไหม โอ้โห แม่ง เฮ้ย เกมมันเงียบไปเปล่าวะ นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย Where the hell am I? อยากรู้ว่ามึงอยู่ไหน มึงลองมองดูรอบๆดิ มันเหมือนคฤหาสน์ใน Resident Evil อะ แต่ทางแคบกว่า แล้วก็ไม่มีปริศนาอะไรด้วย เฮ้ย แม่งเลย วิ่ง แล้วมันจะไม่เป็นไร กูเชื่อว่าอย่างนั้น ใช่ มันต้องไม่เป็นไร เราปลอดภัย โอ้ เป็นเกมที่ทำให้รู้สึกตื่นเต้นดีฮะ คุณรู้จักคนที่อยู่ข้างหลังคุณไหม มึงรู้เลยไหม ไหน มีใครอยู่เหรอ ไม่มีนี่ ฮะ มึงหลอกกู ก็ไม่มีนะ คงต้องเดินกลับไปทางเดิมแล้วมั้งนี่ เอ้า มันตัน โอ้ สวัสดีที่รัก โอ้พระเจ้า ถ้ากูกรี๊ดมาข้างบ้านเขาด่ากูแน่เลย <laughs> โอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยต้องใส่คำเตือนซะแล้ว <laughs> ทำไมมันเป็น ทำไมมันเหมือนให้เราทำทุกอย่าง มีทางไปต่อ ประตูเหรอ อ๋อ โอเค มันไม่มีไกด์บอกไง เราต้องหมุนประตู แล้วกูต้องไปตามหาเพิ่มอ่ะนะ แม่งเขาวงกตแน่เลย เราไปทางนั้นทีหลังสุดเลยเนาะ ใกล้ๆเราก่อนไป โอ้บรรยากาศ ใครกลัวที่แคบนี่ไม่ชอบเกมนี้แน่เลย ตัวเมื่อกี้มันสูงมันจะปีนอยู่ที่ไหนก็ได้ โอ้ เชี่ยใจผวาไปแวบหนึ่งเลย ถ้ากูเป็นโรคหัวใจนี่กูตายไปแล้วเนี่ย ใช่เลย ถ้ากูเป็นโรคหัวใจกูตายแล้วแน่ๆ จากหลายเกมละ ตอนนั้นเราเปิดไปแล้วก็ไปทางนี้ เก้าอี้มาบังไว้ น่าจะเดินไปไม่ได้มั้ง แต่มันให้เก้าอี้เราเยอะจัง อุ้ยเสียงเปิดแม่งชัดเจนมาก โอเค อาคาเราจะค่อยๆเดิน ไม่อะกดชิปละ เกมเชี่ยนี่มึงใส่ jump scare บ่อยเว้ย โอ้โหโหโห โอ้โหโหโหโอ้ยเชี่ยตกใจหุ่นอีก สวัสดี โอ้ชนโซ่ไม่ได้ด้วย ไปเลยวินเชนโซ โอเค อ้อมได้ไหม ไม่ได้ต้องรอโซ่ขึ้นไป โอ้พระเจ้าช่วย โอ้โหแม่ง เห็นนั่นไหมเห็นมันใช่ไหม มันกำลังดึงโซ่ขึ้นไป โอ้โหเชี่ย เอาอีกแล้ว กูไม่ได้มองหน้าจอแป๊บเดียวพวกกูได้ยินเสียงข้างนอก <sighs> อะไรอ่ะ ไม่ได้กลัวอยู่แล้วเข้ามาเลย โอ้ my god ถ้ากูหันหลังมันวิ่งไล่แน่ แฮ่ๆกูฉลาดกว่า วิ่งหลังดิครับ แม่งใส่ jump scare มาถี่จังวะ โอ้ โอเคน่าจะไปห้องนี้แหละมั้ง อ้าว โอเคให้กูไปต่อ ยังใจหายกับสองคนนั้นอยู่เลย มันมีเสียงเท้าด้วยนะแต่เบามากเลยอะ แต่มันเป็นเสียงเท้าเปล่าแบบแปบแหมะแหมะแหมะ อะไร อ๋อแม่ง ทรมานชิบหายเลย เอ้า อะไรอ่ะ นกบินไปทางเหนือในช่วงฤดูร้อน ตะวันตกเป็นฤดูใบไม้ผลิ เป็นฤดูฝน แล้วก็ เหมือนมันจะเป็นรหัสอะไรสักอย่างใช่ไหมอ้าวเชี่ยมีด้วย ไปทางเหนือ ทางเหนือคือทางบน ถ้าข้างใต้ต้องเป็นชี้ลงแน่ๆ แป๊บนึงนะ มันน่าจะเป็นสี่ฤดูป่ะ ร้อน แล้วก็ตะวันออกกับตะวันตก ตะวันตกไปทางขวาปะ ตะวันตกไปทางขวาน่าจะอันนี้ แล้วก็อันนี้ไปทางซ้าย ไม่ใช่เหรอ งั้นก็สลับกัน จำไม่ได้ว่าอันไหนไปทางไหน อ่ะ สำเร็จ โอ้เยี่ยม มันซ่อนทางได้เนียนมากเพราะทางมันเล็กแล้วตู้มันใหญ่ <laughs> ขอไปข้างหน้าก่อน ข้างหน้าเป็นทางตัน นั่นก็เหลือทางนี้ทางเดียว มาใส่มาเลย jump scare โอ้โหตัวเราวิ่งแล้วมันยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก ทางมันแคบลงเรื่อยๆปะเนี่ย โอ้ประตูสีแดง ประเทศไทยเรามีลิฟต์แดงเขามีประตูแดง เพียงห้องเป็นสีแดงเนี่ยนะ รสนิยมไม่เลวนี่ ไปทางซ้ายก่อน เปิดไม่ได้ <laughs> อะไรอ่ะ อ๋อ อะไรอ่ะ นั่นจะได้ เฮ้ย เดี๋ยวนี้มันตัวที่เราดึงที่มันดึงโซ่เราเมื่อกี้นี่ สวัสดี ขอนะ อย่าไล่กันเลยนะ อ๋อ วิ่ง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  มันคงไม่ใส่ jump scare พร่ำเพรื่อใช่ไหม กูเพิ่งพูดไป อุ้ย ทำไมเกมนี้มันถึงได้ตึงขนาดนี้วะ มันเล่น Late Night Mob แต่เป็นเวอร์ชั่นที่เงียบกว่า <laughs> ไม่สนุกแล้ว ไอ้กูก็อุตส่าห์หยุด อุตส่าห์ปิดตาไปแวบหนึ่งรอว่าจะมาไหม ไม่ดีต่อหัวใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่น่ามีหรอกมั้ง ทางขวามีเก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้หมายความว่าเราข้ามไปไม่ได้ น่าจะรู้ตั้งแต่ตรง เดี๋ยวมันจะสปอนอัดหน้า กูเก่งรอละ ไม่มี โอ้ยแม่งอะไรวะเนี่ย โอ้โห บ้าเลยละกัน ปุ๊บเปิดประตู เอ๊ะ เหมือนกันเป๊ะเลยนี่ มี puzzle เล็กๆให้แก้ด้วยนี่อะไรอีกเนี่ย มันแปลก เหมือนมีเสียงคนกำลังกรีดร้อง ที่ฉันชอบเสียงคนกรีดร้อง มันก็ไม่แปลกนะ บางทีเสียงคนกรีดร้องผสมกับเพลงดนตรีบางอย่างมันก็ทำให้ฟังไพเราะดีนะ มันเพลินน่ะ คนเรามันมีสัญชาตญาณดิบในตัวก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะรู้สึกแบบนั้นได้ เฮ้ย ถ้ากูใส่ VR น่าจะมันกว่านี้ น่าเสียดายจริงๆ เฮ้ยแต่คอมกูรองรับ VR นี่หว่า เดี๋ยวค่อยคิดดู มืดจังอะ เหมือนเป็นเครื่องบดเลย โอ้ my god โอ้ my god อะไรอยู่ข้างบนน่ะ เชียร์มีหัว มีน่องใครก็ไม่รู้ ไม่ใช่น่องไก่แน่นอน เสียงเคาะท่อ มีใครเคาะท่อ ทำไมกูรู้สึกเหมือนมีอะไรเดินตามหลังเราตลอดเลยวะ ไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย เฮ้ยมันก็แคบจังเลยพื้นที่เดิน มาเดินในหลืบบ้านปะเนี่ย หลืบๆของบ้านแบบที่เขาไม่ค่อยเข้ามากันอะ โซ่ มีเก้าอี้แบบไปทางนี้ไม่ได้ ก็ต้องไปทางนี้ ฉันควรหาอะไรสักอย่างมาพังไม้ตรงนี้อ้าว What the fuck หายไปเฉยเลย มันก็คงจะเป็นแฉลงแหละ โอ้ยสุดยอด ความรู้สึกแม่ง ระอุมาก กูบอกเลยว่า เอ้ยอย่าโผล่มานะอย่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 านะ ไม่มีอะไร ไม่ มึงเห็นแท่งเหล็กพวกนี้ก็ไป ว่า มีคนเปิดประตูให้ด้วย กูควรขอบคุณไหม ถ้ามึงไม่เปิดให้กูกูไม่ต้องไปต่อไง ไหนดูซิ โอ้ประตูล้มมาทางนี้ แต่ฮะ เดี๋ยวดิถ้ามีอะไรสักอย่างพังประตูเข้าไปถ้ามันชนมาทางนี้แป๊บมันชนมาจากข้างในปะไม้ก็ต้องกระเด็นมานี่ดิ มันไม้ไม่ควรกระเด็นไปข้างในเว้ย เคียมต้องสลับกันหรือเปล่าวะ ไอ้เหี้ยนักไอ้เหี้ยเรียนฟิสิกส์มาแล้วรู้สึกหงุดหงิด <laughs> ไหนดูซิที่นี่มีอะไร ข้างล่างไม่เป็นวอยแน่เลย ความว่างเปล่า กูไม่ได้เดินแล้วนะ cutscene ตะขาบเหรอ ไม่มั้ง ที่อะไรเนี่ย โอ้ พระเจ้า พระเจ้าสร้างเหี้ยอะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้ ดูน่ากลัวดีเว้ย มันให้ความรู้สึกขยะแขยงเนี่ย ฉันเหนื่อย ฉันเหนื่อยที่จะตื่น หรือฉันลองวะ แต่ตอนนี้ฉันเป็นหนึ่งในพวกมัน ในพวกเขา และอีกไม่นาน นายก็เหมือนกัน โอ้ กูด้วยเหรอ โอเค ก็ โอ้โห จบแล้ว ขอบคุณครับ เอาเป็นว่า จบกันเท่านี้แหละ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไม่อะปวดชีพแล้ว